เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญมีคำสั่งให้ตรวจปัสสาวะพระสงฆ์และสามเณรในวัดกว่า สามร้อย แห่งนะครับ เพื่อป้องปรามพระสงฆ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หลังจากตำรวจและทหารเข้าจับกุมเจ้าอาวาสวัดโพศิลาและพระลูกวัด เก้า รูป ขณะมั่วสุมเสพยาภายในวัดครับ วัดโพศิลาอำเภอเมืองอำนาจเจริญไม่มีญาติโยมมาทำบุญนะครับ มีเพียงสามเณรและพระสงฆ์สองรูปจำพรรษาอยู่เท่านั้น หลังจากที่มีตำรวจทหารและฝ่ายปกครองนำกำลังเข้าจับกุมเจ้าอาวาสและพระลูกวัดรวม เก้า รูป ขณะมั่วสุมเสพยาบ้าภายในกุฏิเมื่อสองวันก่อน พระราชปรีชาญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญระบุว่าได้สั่งการให้เจ้าอาวาสวัดทั้ง สามร้อยยี่สิบเก้า แห่ง และสำนักสงฆ์อีก สิบเก้า แห่งในจังหวัด ประสานตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าตรวจปัสสาวะพระสงฆ์นะครับ โดยเฉพาะช่วงใกล้วันเข้าพรรษาซึ่งจะมีพระบวชใหม่จำนวนมาก เพื่อไม่ให้มีการใช้วัดเป็นแหล่งมั่วสุมยาเสพติด ส่วนการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ของวัดโพศาลายังอยู่ระหว่างการหารือนะครับ โดยจะแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสเข้าไปดูแลเป็นการชั่วคราวตามคำร้องขอของชาวบ้าน เพราะเกรงจะกลายเป็นวัดร้างจนชาวบ้านเสื่อมศรัทธาครับ